มาพบกันตอนกลางคืนค่ะ สวัสดีตอนกลางคืนก่อนนอนค่ะ วันนี้พอดีรอโทรศัพท์ ลูกค้านัดจะโทรมา เลยดึกในเมื่อดึกแล้ว คิดว่าอยากจะคุยเรื่องนี้ ถ้ารอพรุ่งนี้เดี๋ยวก็จะลืมฉีก นะคะ ก็คุยกันเลยแล้วกัน จะคุยกันเรื่อง จะบอกเพื่อนๆว่า ท่านใดที่จะทาสี บ้าน ถ้ารอได้ ไม่รีบว่าจะต้องปรับปรุง รีบร้อนจะต้องปรับปรุง จะต้องทาสี ก็รออีกนิดดีไหม ถ้าเป็นบ้านอยู่อาศัย ถ้าเป็น งานพวกทาพวกรีสอร์ทซ่อมแซมอะไรงั้นก็ทำไปเถอะค่ะ แต่ถ้าเป็นบ้านเรื่องใหญ่ๆก็แนะนำว่า อีกปีกว่าๆเราจะเข้าฮวงจุ้ยยุค9แล้ว ถ้าเราทาสีตอนนี้ เดี๋ยวพอช่วงยุค9เราก็จะต้อง หลายๆสำนักก็จะต้องแนะนำให้ทาสีใหม่เพื่อกระตุ้น บ้านให้เป็นยุคที่9บ้านใครยังไม่เป็นยุค9ก็จะต้องทาสีเพื่อให้เป็นยุค9บ้านเพื่อนๆท่านใดที่พี่ออนเอาแสงลงมาจากหลังคาแล้ว บ้านนั้นจะอยู่ได้3ชั่วอายุคนอายุแบบยาวๆเลยนะ300ปี จะสังเกตได้ ห้างร้านใหญ่ๆเขาจะเอาสินแสมาจากต่างประเทศนะเขาจะมาทำแสงลงในห้างเขาภายในห้างเขาเลยยกตัวอย่างเซ็นทรัล เดี๋ยวนี้ปรับปรุง เซ็นทรัลเก่าๆก็จะมีแสงลงมาเซ็นทรัลที่สร้างใหม่ๆก็จะมีแสงลงมา ทุกสาขา แสงลงมา ที่บ้านทุกหลังทำปล่องให้มีแสงลงมานิดนึง ต้องตามขนาดบ้านบ้านเล็กก็เอาแสงลงมานิดหน่อยก็พอนะคะจากประตูบ้าน หน้าประตูหลักประตูหลักนะคะประตูที่เราเข้าออกบ้านที่เราเข้านอนอะไรพวกนี้ค่ะเป็นนะเขาเรียกประตูหลักถ้าประตูรั้วเรียกประตูสำรองนะคะ นี่ บ้านที่มีแสงลงมาที่ออนปรับแสงลงมาบ้านนี้จะไม่หมดยุคอยู่แล้วจะไม่ซบเซานะคะบ้านจะสดชื่นเสมอพลังชีจะดี และก็ แนะนำว่าบ้านที่ ยุค8ยุค7ยุคอะไรแล้วแต่ ถ้าจะทาสีจะปรับปรุงพอดีจะปรับปรุงบ้านแนะนำว่า ให้ต้นปี67ค่อยกระตุ้นค่อยทาสีทีเดียวบ้านเราจะเป็น บ้านยุค9จะพลังชื่อดีใหม่สดชื่นเลยแล้วเราก็ จะมารักษาสมดุลบ้านกันให้บ้านเรามีพลังชีดีๆสดชื่นเสมอ มาเลยค่ะรักษาสมดุลบ้านกันนะคะ ถ้าทำได้นะ เราเมื่อเรามีคำชี้แนะ อย่าง ทุกอย่างแนะทุกอย่างสำหรับ การปฏิบัติตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว ก็ดีนะหากรักษาสมดุลระหว่างหยินหยางเอาไว้ตลอดเวลา ซึ่งก็หมายความว่าห้องต่างๆไม่ควรมีเสียงเอะอะเกินไป นกคูเกินไป หรือเงียบเกินไป ภายในบ้านไม่ควรมีพื้นที่มืด เกินไประหว่างวัน คือให้มันสอดคล้องกัน ห้องหนึ่งก็ เปิด แสงให้มันเข้าบ้างนะคะ ไม่ควรจะปิดมืดทึบผ้าม่านอะไรปรับแสงได้ และก็ ห้องโถงก็ระหว่างวันก็ไม่ควรมืดนะคะ และก็ไม่ควรมีส่วนไหนที่ถูกปล่อยทิ้งไว้เฉยๆด้วยนะ โดยไม่มีการใช้งานเลย ลักษณะ เหล่านี้ก่อให้เกิดพลังที่ไม่สมดุล ซึ่งทำให้การไหลเวียนของพลังชีติดขัด จากนั้นพลังชีก็จะหยุดนิ่งและไม่ถ่ายเท ก็มีบ้านหลายหลังนะ ที่ไม่ใหญ่มาก มันก็ จะเราก็จะเดินวันๆเราก็จะเดินทั่วถึง อย่าง มีสมาชิกเยอะๆ มันก็ทั่วถึง มันถือว่าสมดุลนะ แต่บางคนเนี่ย มีลูกค้าบางคนบ้านใหญ่โตมากเลย โอ้โห ห้องมันก็ เราก็วางระบบให้ดีแล้วแหละค่ะ แต่มันก็ จะมีที่ใช้งานไม่ทั่วถึง ก็จะบอกน้องให้เขาว่าให้เปิดเพลงเบาๆไว้ หรือเปิดคอมไว้ ห้องทำงานนี้ก็เปิดคอมไว้ ห้องที่มันพลัง เงียบๆเกินเนี่ย เราจะเปิดทีวีเบาๆไว้ น้องบางคนเปิดไว้ทั้งวันเลย เพราะเวลาเราไปบ้านเขา บางทีไปค้างบ้านเขา น้องเขา ขึ้นไปบ้านเขาทุกครั้ง เขาก็จะบอกว่าพี่ออนเนี่ยหนูเปิดทีวีไว้ทั้งวันเลยตั้งกับพี่ออนบอกหนูก็เปิดไว้อย่างเงี้ยเพื่อให้พลังชี่มันดี จริงๆแล้วน้องเขาสร้างบ้านใหม่ เราบอกน้องเขาว่าให้เปิดช่วงแรกๆน้องเขาเปิดทั้งปีทั้งชาติเลยค่ะเบาๆ ก็ดีนะคะ เห็นน้องเขาก็ร่ำรวยดีค่ะ ถ้าไม่เข้าใจถามมาใต้คลิปได้นะคะ อันนี้เป็นการ รักษาสมดุลระหว่างหยินกับหยางนะคะ ไม่มืดไม่สว่างเกินไป ไม่เอะอะไม่นกขู่เกินไปนะคะ แล้วก็บ้านที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆ หรือบ้านเราเพิ่งไปเช่าใหม่ๆเนี่ย พลังมันจะเงียบ อย่างบ้านเราเพิ่งไปซื้อใหม่เขาสร้างไว้ แล้วหลายเดือนกว่าเราจะไปซื้ออย่างเงี้ย บ้านมันพลังที่มันเงียบเหงา มันซบเซา เราก็แนะนำน้องเขาว่าให้เปิดเพลง หรือเปิดทีวีเอาไว้ สักพักหนึ่งหมายถึงว่าสักเดือนหนึ่งอะไรก็ได้แต่น้องเขาเปิดตลอดปีตลอดชาติเลยแต่เห็นเขาก็ร่ำรวยดีนะคะ ค่ะ อันนี้เรื่องจริงนะมาเล่าสู่กันฟังนะคะถ้าเราใช้ห้องไม่ถึงมันห้องเงียบๆนะคะเราควรจะ เปิดเพลงบ้างนะคะอาทิตย์ละครั้งสองครั้งไม่ต้องเปิดแบบทุกวันตลอดกาลอะไรก็ได้ค่ะแต่น้องเขาทำทุกวันก็ดีนะคะเห็นห้องทำงานเขาเขาก็เปิดคอมไว้ แต่ก็เห็นเขาร่ำรวยได้ ค่ะ ก็อึ้งเหมือนกันเพราะว่าเขารวยมาก เรามารวมฮวงจุ้ยให้เป็นหนึ่งเดียว หลายๆคนมองว่าหลักการฮวงจุ้ยที่มีอยู่มากมายทำให้เกิดความสับสน หรืออ่านหนังสือมากหรือก็เคยบอกแล้วว่า ฮวงจุ้ยแต่ละสำนัก แต่ละสำนักแตกต่างกันนะคะฮวงจุ้ยแต่ละสำนักไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นอ่านหนังสือเฉยๆก็ไม่ได้ค่ะให้ผู้เชี่ยวชาญแนะนำก็ได้นะคะเราจะเชื่อใครก็ได้อันนี้มันสิทธิ ส่วนบุคคลค่ะเราอยากเชื่อใครเราก็เชื่อนะคะแต่พี่ออนก็พูดตามหลักที่เรียนมาไม่เคยคิดเอาเองเลยค่ะ ก็นี่แหละค่ะ เพราะว่าอาจจะสับสนได้อ่านมากฟังมากอะไรมากแต่ละสำนักไม่เหมือนกันค่ะ ซึ่งก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ สับสนจริงๆค่ะออนใหม่ๆก็สับสนค่ะ นี่ มืออาชีพแล้วไม่สับสนแล้วค่ะ ให้วกวนยังไงซับซ้อนยังไงก็ไม่สับสนค่ะมันบันทึกมันตกผลึกในสมองไปซะแล้วนะคะ โดยเฉพาะฮวงจุ้ยสัญลักษณ์ที่ออนเรียนมานะคะ สัญลักษณ์ที่ดีๆ เราหันเข้าบ้านเรา เราไม่ต้องไปทำอะไร สัญลักษณ์ที่ไม่ดีเราปรับค่ะเราปรับให้ดีนะคะ เช่นห้องน้ำไม่ดีปิดประตูไว้เอาผ้าแดงมาวางผ้าแดงหมายถึงไฟกั้นไว้ไม่ให้สิ่งไม่ดีในห้องน้ำออกมาน้ำกับไฟไม่ถูกกันอันนี้ ชัดเจนนะ โอเค มา โดยเฉพาะเมื่อเกิดความขัดแย้งทางหลักการ กุญแจสำคัญก็คือให้มองภาพรวมของบ้านคุณ เพื่อให้สามารถ รวมเอาหลักการพื้นฐานทางฮวงจุ้ย ทุกอย่างเข้ามา จะอ่านช้าๆนะคะ ให้มาใช้ได้อย่างกลมกลืน เขียนสคริปต์วันนี้ ค่ะก็เลยจะอ่านช้าๆนะคะถ้าไม่งั้นจะพูดไวไปค่ะ กล่าวคือกำหนดมุม มงคล ทุกมุมภายในบ้านตามหลักการต่างๆจากนั้นให้เลือกมุมที่สัมพันธ์กับทิศนำโชคประจำตัวเพราะฉะนั้นต้องรู้หมายเลขกัวจำไว้นะคะหมายเลขกัวสำคัญ สัมพันธ์ทิศมงคลประจำตัว หลักคำนวณหมายเลขของเรือนธาตุทั้ง8วิธีนี้เท่ากับคุณได้รวมสิ่งที่ดี ที่ตัวคุณเข้ากับสิ่งที่ดี สำหรับบ้านและภายในบ้านภายในห้อง สิ่งดีๆให้สมาชิกทุกคนในบ้านด้วยนะคะ หมายเลขกัว ทิศมงคลของเขา มุมดีๆในห้องของเขา ห้องใครห้องมันจัดเลยค่ะ วางผังให้ถูก ทุกคนจะได้รับสิ่งดีๆ อันนี้ก็ฝากข้อคิดไว้ ถ้าไม่เข้าใจถามได้นะคะ จบกันดีกว่าเนอะ เดี๋ยวคลิปยาวนะคะ เอาคลิปเล็กๆน้อยๆ วันนี้พอดียังไม่ได้นอนก็เลยต่อสักนิดนึง ดีไหม ดีนะ วันละนิดวันละหน่อยนะคะ ทำคลิป เขาบอกว่า มีกฎทาง YouTube เนี่ยเขามีกฎไว้ให้ได้ ปีหนึ่งต้องให้ได้ 4,000 ชั่วโมง ออนก็จะทำเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเรื่องฮวงจุ้ยมันก็มีให้ทำเยอะ วันนี้สวัสดีราตรีสวัสดิ์ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี Good night ค่ะ